ฮาย สะบายดี มื้อนี้เฮาจะมาพาเฮ็ดเมนูกอยปลาเนาะ คั้งแรกในชีวิตได๋ เดี๋ยวจะมาพาเฮ็ดกอยปลาเด้อ นี่ อันนี้คือปลาไนเนาะ แม่เฮาซื้อมามื้อวานนี้ แต่ว่าบ่ทันเห็นตอนคั่ว อีแม่ลาวบ่ให้คั่วดอก ลาวคั่วเอง เพิ่นว่านางบ่ซ่าง บ่ได้เลยก็คือปลาเนาะ อันนี้ปลาไน แม่เฮาซอยใส่ตู้แช่ปะไว้เรียบร้อยแล้ว มีแต่เอามาซื่อๆ มื้อนี้ แล้วก็มะนาว แล้วก็มีหอม อันนี้คือหอมบัวแดงเนาะ บ้านเฮา หอมบัวแดงบ้านๆ เลยอันนี้นะ แล้วก็หมากเผ็ด แล้วก็ข้าวคั่วครับ แล้วก็เครื่องเคียงเนาะ เป็นหอม แล้วก็อันนี้ก็หอมคือกัน แต่ว่าแยกมาใส่หลายอัน อันนี้หมากถั่วเนาะ โอเค นี่เนาะ ก็จะฮอดขั้นตอนการบีบมะนาว เพื่อจะฆ่าความคาวนั่นเอง
อันนี้ก็คือคั้นน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็จะมาเตรียมลวกน้ำฮ้อนเนาะ ลวกใส่น้ำต้มกระดูกปลาเลย มันจะได้นัว กะมีความแซ่บ
พอมาฮอดขั้นตอนการลวกเนาะ แม่เพิ่นเป็นคนลวกให้เอง เพราะว่าเพิ่นบ่มั่นใจ ย้านเฮาลวกบ่เป็น โอเค เฮาก็จะมาซอยหมากถั่วกันนะ ตามด้วยหอมบัวแดงบ้านๆ ตามด้วยหมากเผ็ดดิบเนาะ มื้อนี้บ่ทันคั่วหมากเผ็ดแห้ง มาฮอดขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรุง
เครื่องปรุงก็เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน คนๆ แล้วก็จะให้คุณหญิงแม่ซิมเบิ่งเนาะว่าได้แล้วบ่
ตอนนี้ก็ซิมเบิ่ง มันแม่น แล้วก็ใส่หอมแล้วก็แล้ว
ตอนนี้ก็ซิมเบิ่งว่าซั่น ซิมครับ แม่ซิมให้เนาะตอนนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ต้องให้นางแม่ซิมครับ คุณแม่ซิมดู ซิมเบิ่งเนาะ
คอมเมนต์ด้วย ว่าเบิ่ง
เค็ม เพิ่นว่าเค็มว่าซั่น เอามะนาวใส่บ่
มะนาวใส่เลย
โอเค
ดูจากหน้าก็น่าจะรู้นะคะ
อี เค็ม
นะ นั่งกินนะ
ฝีมือคั้งแรกของลูกสาวก็เค็มซะบัดนี้ เอ้าแน่บัดนี้
ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง
Thank you for watching.